I was busy thinking.
อ่าทุกคนเตรียมความพร้อมนะครับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด เซลล์ใหญ่สุดอลังแห่งปีนะครับ สิบเอ็ด เนี่ยเหมาะแหละนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาให้กำหนดเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม พฤศจิกนะครับ ใกล้แล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆ มาเตรียมเก็บคูปองนะครับ แคปหน้านี้ไว้ก็ได้นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นคูปองจาก partner นะครับ เป็นส่วนลดส่วนลดรวมโค้ดมาให้แล้วนะครับ รับส่วนลด on top จาก partner ชั้นนำนะครับ เตรียมเลยอ่ะผมให้ดูก่อนเลยนะครับ ทาง Shopee ส่ง เอ้ย <laughs> ขอไปทาง Lazada ส่งมาก็จัดให้เลยนะครับ โอเค มาดูกันมาดูกันนะครับ นี่เลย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  ยู โอ บี Lazada และ City Lazada นะครับ เขาเป็นบัตรที่ทำให้แบบให้ Lazada โดยเฉพาะนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ นี่นี่ส่วนลด สิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้คือวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ นะครับ อ๋อ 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 ดู ดูเขาทำให้งง อ่ะ เจ็ดถึงสิบ คืออันนี้ครับ แค่ช่องนี้ อ่า แค่ไอ ยู โอ บี กับ City Lazada เนี่ย อันนี้คือวัน เจ็ดถึงสิบ เท่านี้นะครับ แค่นี้ โอ้โห ทำซะงงเลย แล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ดูอันนี้ดีกว่า ดูตั้งแต่อันนี้ลงมานะครับเนี่ย ก็คือส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ ซื้อ หนึ่งหมื่น ลด หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กับซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลด สองร้อยห้าสิบ อ่ะ สองใบนี้นะครับ โค้ดอยู่นี่ voucher อยู่นี่นะครับ เพื่อนๆ ซูม อ่ะ ผมซูมให้อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ นะ เห็นใช่ไหม เห็นเนาะ เห็นเลขเนาะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใน ใน YouTube ไอ้ที่เป็นหน้าอันนี้อีกทีนะ หน้าชุมชนนะครับ จะได้เข้ามาเตรียมกรอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยหมดแน่นอนนะครับ หมดแน่นอนแม่งหมดโคตรเร็วนะครับ แล้วก็มีของ Citibank นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ลดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ กรุงศรีนาว หนึ่งเก้าเก้าเก้า ลบ ลดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ใบอื่นก็ดูนะครับ ผมจะอ่านเฉพาะใบที่ผมมีลิงก์ Affiliate ก็คือสมัครผ่านลิงก์ผม ผมได้ค่าคอมนะครับ ผมอ่านแค่นั้นก็พอนะครับ ยู โอ บี ซี ซี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ลด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรุงศรี ลดไป ห้าร้อย ถ้าซื้อของ สี่เก้าเก้าเก้า ลด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซื้อ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ พวกแบรนด์อื่นก็มีนะ Mastercard AEON ออมสินก็ได้เหรอวะ เออ กรุงศรี เค เอฟ ซี Lotus ที ที บี อ่ะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลดก็เอาไปเถอะ ดีกว่าไม่ลดนะครับ ร้อยกว่าบาทนี่สำคัญนะ ช่วยลดค่าส่งได้ตั้งเยอะนะครับ อ่าเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ทางแอป Lazada นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะ เติมโค้ดตอน สิบโมงนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิบโมงนะ เขาเติมโค้ดนะครับ โอเค ใครอยากจะซื้อของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็เตรียมเลยนะครับ เตรียมเก็บโค้ดไปก่อนนะครับ เตรียมจด voucher ไว้ก่อนนะครับ กรอกโค้ดได้นะครับ โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับ บัตรนี่เลย ยู โอ บี นะครับ ยู โอ บี Lazada นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ยู โอ บี Lazada หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ะไม่ใช่ นี่เลยครับ ยู โอ บี Lazada หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ให้นะครับ ลิงก์นี้แหละนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลให้อ่านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ อ่านจากแบนเนอร์น่าจะง่ายกว่า เนี่ย สมัครวันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์รับกระเป๋าเดินทางนะครับ อันเนี้ยครับ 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 มูลค่า เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บวกโค้ดส่วนลด Lazada อีก หนึ่งพัน บาท เหมาะแล้วนะครับ ที่จะทำเพื่อรูด Lazada โดยเฉพาะนะครับ รวมกันนี่เป็นหมื่นนะครับเนี่ย สิบ point สิบ extra สิบ point แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สาม point ให้เยอะแท้ สมัครได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ คุณสมบัตินะ นี่นี่ช็อปรับ สิบ คะแนนนะครับ ทุกยอด ยี่สิบห้า บาทนะครับ บน Lazada ประเทศไทย รับ สิบ คะแนนสะสมเมื่อใช้จ่ายบน Lazada ประเทศไทย ในวัน Mega Campaign นะครับ ส่วนลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกหมวด หมู่สินค้าร่วมรายการบน Lazada ประเทศไทยนะครับ รับ สาม คะแนนสะสมทุกยอดใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทในหมวด แฟชั่นสุขภาพและท่องเที่ยว สกุลเงินต่างประเทศ รับ สามสิบ คะแนนสะสมและโค้ดส่วนลด Lazada สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเกิด แล้วก็รับฟรีนะครับ บัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่งในโรงเครือเมเจอร์นะครับ ค่าธรรมเนียมฟรีนะครับ ปีแรก ปีถัดไป สองพัน นะครับ ค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับบัตรเสริม หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ไม่มีปัญหาทำปีเดียวพอนะครับ ทำปีเดียวแล้วก็แล้วก็ยกเลิกไป เพราะว่าเดี๋ยวเขามีโปรมาใหม่แถมใหม่ค่อยค่อยทำนะครับ หัวหมออย่างเรานะครับ อ่ะ นี่ครับ กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ รายได้เท่าไหร่ หมื่นห้าพัน นะครับ ขึ้นไปนะครับ โอเค แล้วก็เหมือนจะมีนะครับของ ยู โอ บี ไปแล้วต่อไปเป็น City นะครับ อ่ะ City เนี่ยผมก็แปะลิงก์ให้นะครับ สามารถกดลิงก์ได้ที่คลิปไหนก็ได้ของผมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีพวกคำอธิบายผมก็แปะไว้เต็มเลยครับ ชอบผมแบรนด์ไหนก็กด support ได้เลยนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผม ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยเลยครับ อ่ะ City นะครับ City มีไหมอ่ะ Citi อ๋อในนี้ไม่มีแล้วเหรอ Citi Lazada ไม่เห็นแล้วอะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ใน Affiliate ของผมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนแรกมันเคยมีเว้ย มันเคยมีแต่มันไม่มีเดี๋ยวนะผมดูกันนะ search ได้ไหม search ได้ไหม เออมันมีแค่นี้ทุกคน โอเค ไม่มีครับ อ่ะ ไหนๆก็เปิดมาแล้วก็ ถ้าใครอยากสมัครของ Citi นะครับ Citi เขาก็มีแถมกระเป๋านะครับ ก็ใบอื่นๆก็จะมีแถมคะแนนนะครับ แต่แถมกระเป๋าเนี่ย ก็จะเป็นใบนี้นะครับ เป็น กระเป๋าตัวนี้ครับ มูลค่า เก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าต้องใช้คะแนนนะครับ เป็น สี่พัน คะแนนแรกนะครับ อ่า แต่ว่าแค่สมัครนะครับ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้มาหมื่นแต้มแล้วนะครับ เออ ก็เอาหมื่นแต้มหักไป สี่พัน แต้ม ก็ได้แล้วนี่หว่า <laughs> แค่นี้เหรอ ง่ายจังนะครับ ง่ายจังนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องอ่านข้อมูลเพิ่มนะครับ พวกนี้เขาจะชอบแบบใส่หัวข้อมาไม่ใส่หมดนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ เพื่อนๆกรอกข้อมูลเนี่ย ส่งเรื่องไปนะครับ กดลงทะเบียนตรงเนี้ย ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลแล้วก็กดส่งข้อมูลไปได้เลยนะครับ พอส่งไปเนี่ย เจ้าหน้าที่รับเรื่องเนี่ยเขาติดต่อกลับมาก็ถามแล้วกันว่า ไอ้ สี่พัน คะแนนเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ต่อไป ใบต่อไป ใบนี้ก็เครดิตเงินคืน สองพัน นะครับ ใบนี้ reward อ่ะ ต่อไปใบนี้ก็ สองพัน กันนะครับ Citi Cashback นะครับ อันนี้เป็น อ้าว เบนซ์นะฮะ เป็นคะแนนสะสมครับ สองหมื่น กว่าคะแนน ต่อไปสายการบินก็เป็นรับเลขไมล์ครับ ไมล์สายการบินนะครับ สองหมื่น กว่า อีกอันนึง อ่ะ อันนี้แถมครับ บัตรเครดิต Royal Orchid Plus Select นะครับ รับ หนึ่งหมื่น ไมล์นะครับ บวกกระเป๋าตัวนี้ มูลค่า ห้าเก้าเก้าศูนย์ นะครับ หมดเขตสิ้นเดือนธันวานะครับ ต่อไป Grab Grab ก็จะเป็นพวกเครดิตเงินคืนนะครับ หนึ่งพัน แล้วก็ส่วนลดอีก สองพันสี่ร้อย รวมกันก็ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับ อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น Citi Ready Credit นะครับ ครบทุกความต้องการเรื่องเงินสด ฟรีนะครับ กระเป๋าตัวนี้ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เมื่อสมัคร และมียอดการใช้จ่ายตามที่กำหนด อ่า เห็นไหมครับ ต้องมียอดฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองรอบบัญชีวงเงินเต็มวงเงินเลย และยอดเบิกถอนเพิ่มนะครับ ถึงสิ้นเดือนธันวานะครับ ก็จะมีเงื่อนไขของของการใช้นะครับ ยอดใช้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ลงทะเบียนนะครับ ก็จะเด้งข้อมูลให้เรากรอก กรอกไปเลยของจริงนะครับ กรอกข้อความที่เป็นความจริง ข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ ส่งข้อมูลไป เจ้าหน้าที่รับเรื่องติดต่อกลับคุยกันส่วนตัวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝาก YouTube ด้วยนะครับ ใกล้จะแสนแล้วอีกไม่กี่พันเองนะครับ กดติดตาม กดสมัครสมาชิกได้ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ